เออวันนี้เรามาชมสวนกล้วยกัน ครับน้ำว้า อันนี้ปลูกไว้เพื่อเพาะพันธุ์หน่อจำหน่ายอย่างเดียวครับ ก็มีเครือบ้างมีลูก เราปลูกไว้หนึ่งกอ แล้วก็รอเราเอาหน่อขาย ก็ได้เครือของมันหนึ่งเครือ นะครับนี่คือเป็นแปลงอีกหนึ่งแปลงที่ปลูกไว้ สนใจเข้ามาดูได้ครับในเพจ เพจชื่อเพจว่าขายหน่อกล้วยน้ำว้า โดยคุณดุลเมืองระยองครับพิมพ์แล้วก็แอดมาเลยครับ หน้าเพจจะขึ้นดูสิครับหน่อสวย มีการดูแลอย่างดีใส่ปุ๋ยใส่ยาฆ่าเชื้อฆ่าหนอน มีจำหน่ายนะครับพร้อมส่งเลยเมืองระยองครับติดต่อคุยกันได้ ทักมาได้เลยครับทางเพจ นี่ นี่ดูครับงามๆหน่ออ้วนๆ มีเยอะครับฤดูกาลหนึ่งก็ขาย หลักหมื่นหน่อครับหลักหมื่น แน่ นี่เป็นแปลงปลูกไว้เพาะพันธุ์หน่อ อยู่ มีมะละกอด้วย นี่ครับ นี่หน่อเพิ่งจะขุดไป กำลังขึ้นมา เอ่อดูเครือครับดูเครือ ก็ใหญ่ก็ พอสมควรนะครับ คือผมจะปลูกเน้นไว้ขายหน่อ นี่ครับนี่นี่ โอเค ดูครับลูกสวยขาวนวล ถ้าสนใจนะครับอย่าลืมอย่าลืมติดตามครับกดติดตามในเพจ กดติดตามเลย แล้วก็เข้ามาดูได้ครับในเพจถ้าสนใจเรื่องหน่อกล้วยครับ ย้ำนะครับชื่อเพจเอ่อ ขายหน่อกล้วย น้ำว้าโดยคุณดุลครับเมืองระยองครับพิมพ์แล้วก็แอดมาเลย โอเคนะครับ งั้น ขอจบวิดีโอนี้แค่นี้ก่อนนะครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับสวัสดีครับ